เอ็ม จี โฟร์ ยี่สิบห้า เอ็ม วาย สวัสดีครับผมหมูเดียคุยเรื่องรถนะฮะคลิปนี้นะผมภูมิใจนำเสนออย่างมากเลยนะเพราะว่านี่เลยผมมี เอ็ม จี โฟร์ นะฮะรุ่น D ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับโมเดลใหม่ล่าสุดจากทาง เอ็ม จี เลยนะครับผมมีมาให้ดูแล้วนะฮะที่ลูกค้าถามถึงถามหากันเนี่ยตอนนี้นะฮะรถถึงโชว์รูมแล้วนะครับพร้อมส่งมอบแล้วนะครับผมอ่ะเห็นอย่างนี้หน้าตาเดิมๆเพราะอย่าเพิ่งน้อยใจนะเพิ่มเติมนะเขามีสปอยเลอร์หลัง Twin aero wing นะฮะจากโรงงานนะของแท้ศูนย์เนี่ยติดมาให้ด้วยนะครับผมราคานี่ หกแสนเก้าพัน บาทนะฮะเดี๋ยวเรามาดู detail กันดีกว่าครับผมมาเลยครับมาลุยกันเลย นี่ครับผม เอ็ม จี โฟร์ รุ่น D นะครับโมเดล ยี่สิบห้า เอ็ม วาย นะฮะนี่เลยแบบนี้เลยหน้าตาแบบเดิมที่เราคุ้นเคยกันนะครับสวยหล่อคมแบบนี้นะฮะ โลโก้ เอ็ม จี สีโครเมียมขนาดใหญ่นี่สไตล์ของ เอ็ม จี โฟร์ เขาเลยนะครับอยู่ตรงนี้เลยนะฮะไฟเป็น แอล อี ดี นะครับผมเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติและเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติด้วยนะครับผมอ่ารุ่น D นี่เขายังไม่มีไฟเลี้ยวตรงนี้มาให้นะฮะถ้าเป็นรุ่น X จะมีมาให้นะครับผมอ่านี่ครับด้านข้างของตัวรถนะฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ล้อกันก่อนนะครับล้อนะครับอัลลอยขอบสิบเจ็ดนะครับนี่พร้อมฝาครอบล้อนะครับ Aerodynamic นะฮะจับคู่กับยาง Westlake นะฮะขนาดยาง สองหนึ่งห้า ห้าสิบ อาร์ สิบเจ็ด นะครับเป็นดิสเบรกทั้งสี่ล้อเลยนะครับผมกระจกมองข้างสีดำเงานะฮะมีไฟเลี้ยวมาให้ที่กระจกมองข้างนะครับนี่มือจับประตูสีเดียวกับตัวรถ เป็นแบบ keyless entry นะ รุ่น D เนี่ย เขาจะให้หลังคาเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับแต่ถ้ารุ่น X เนี่ยหลังคาเขาจะเป็นสีดำเงานะครับผมนี่ครับผมด้านท้ายคือไฮไลท์ของเขาเลยนะฮะนี่เลย รุ่น D นะครับโมเดลปี สองพันยี่สิบห้า นะครับเขาติดตั้งสปอยเลอร์หลัง Twin aero wing นะของแท้ศูนย์อันนี้ติดตั้งให้จากโรงงานเลยนะครับผมแบบนี้เลยนะอ่าไฟของรุ่น D นะครับไฟท้ายจะเป็นแบบ แอล อี ดี นะฮะแบบนี้เลยนะครับและตัวประกอบไทยมีนี่ที่ปัดน้ำฝนหลังมาให้นะครับรุ่น D ยังไม่มีกล้องรอบคันนะแต่มีกล้องถอยมาให้อยู่ตรงนี้ฮะใต้โลโก้ เอ็ม จี ตรงนี้นะฮะพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยให้สี่จุดเลยนะครับหนึ่ง สอง สามและสี่ตรงนี้ครับผมเดี๋ยวเรามาชมภายในกันสักนิดนึงนะครับผม นี่ ภายในรุ่น D นะครับเป็นสีดำแบบนี้เลยนะฮะเบาะเนี่ยจะเป็นสีดำนะฮะวัสดุเป็นหนังและผ้านะครับเดินด้ายสีน้ำเงินตัดนะฮะผมอ่าอย่างสวยฮะ ไอโซฟิกมีมาให้นะฮะแล้วก็ด้านหลังเนี่ยเขาจะมีช่องเสียบ ยู เอส บี ให้หนึ่งจุดนะครับ สวยงามฮะ สำหรับ layout ด้านหน้านะครับผมนี่เลยเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่พวงมาลัยก่อนละกันพวงมาลัย multifunction นะครับทรง D-shape นะ ควบคุมเครื่องเสียงนะฮะได้จากพวงมาลัยนะครับ กดรับสายโทรออกนะได้จากพวงมาลัยนะครับผมกดดูค่าโหมดต่างๆนะกดได้จากพวงมาลัยเลยนะครับผมหน้าจอคนขับนี่ขนาด เจ็ด นิ้วนะฮะอันนี้แสดงผลแบบเรียลไทม์นะอ่ะดูโหมดนี่เราเลือกโหมด normal นะฮะการวิ่งการขับความเร็วต่างๆนะดูได้จากหน้าจอนี้เลยนะครับผมอ่าแล้วก็หน้าจอ touch screen นะ ขนาด สิบสอง นิ้วนะครับผมเอฟอนต์ใหญ่ขึ้นนะฮะเชื่อมต่อนะฮะ Apple CarPlay Android Auto ได้นะแบบไร้สายนะฮะเชื่อมต่อบลูทูธฟังเพลงต่างๆเนี่ยเชื่อมได้อ่ะนี่ดูตรงนี้ได้ด้วยสถานะแบตเตอรี่นะฮะว่าเหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับวิ่งได้อีกกี่โลนะฮะถึงจะได้ชาร์จนะครับผมนี่แบบนี้เลยนะฮะระบบปรับอากาศเป็นแบบดิจิตอลนะครับผมและนี่มีที่เก็บแว่นตามาให้นะครับ กระจกตัดแสงนะฮะเออแบบนี้เลยนะครับสวยๆเลยแล้วก็ช่องวางของตรงกลางนี่ก็วางของได้เยอะนะมีที่ปิดด้วยแบบนี้เลยนะนี่วางแก้วน้ำแล้วก็ด้านล่างตรงนี้จะมีที่เสียบ ยู เอส บี ให้นะครับสองจุดนะฮะมี power outlet นะให้อีกหนึ่งจุดนะครับ ตรงนี้นะครับ รุ่น D เบาะคนขับเนี่ย จะเป็นแบบว่าปรับไฟฟ้านะครับหกทิศทางนะฮะแล้วก็กระจกฝั่งคนขับเนี่ยออโต้นะครับน่าใช้นะครับโมเดล ยี่สิบห้า เอ็ม วาย นะฮะถ้าลูกค้านะครับท่านใดที่สนใจนะครับกำลังเลงกำลังมองอยู่นะฮะ เอ็ม จี โฟร์ รุ่น D นะครับโฉม ยี่สิบห้า เอ็ม วาย นี้นะครับผมรีบจับรีบจองรีบเป็นเจ้าของได้แล้วนะครับ สีนี่มีให้เลือกสองสีนะครับเทากับขาวนะครับ ราคา หกแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ฟังไม่ผิดนะ ราคา หกแสนเก้าพัน บาท แต่ว่าเขามีสปอยเลอร์หลังนะครับ Twin aero wing นะฮะอันนี้ของแท้ศูนย์ เอ็ม จี ติดตั้งมาให้จากโรงงานเลยนะครับผม และที่สำคัญนะถ้าซื้อ เอ็ม จี โฟร์ ตอนนี้นะได้รับประกันแบตเตอรี่นะครับ ตลอดอายุการใช้งานนะครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ย ก็ทักมาสอบถามผมได้นะครับ ที่เพจ เอ็ม จี เน้นขายนะครับ หรือโทรมาได้ที่เบอร์โทรผม ศูนย์ เก้า สี่ เก้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด นะครับ ไอ ดี ไลน์ ของผมก็เบอร์โทรนี้เลยนะครับผมหรือจะคอมเมนต์ไว้นะฮะผ่านช่องทาง YouTube หมูเดียคุยเรื่องรถนี้นะฮะคอมเมนต์ไม่ได้เลยนะครับเดี๋ยวมาตอบคอมเมนต์ให้นะครับผมโอเคครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักมาสอบถามกันเยอะๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะเดี๋ยวขออนุญาตลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมเดี๋ยวเอารถสวยๆดีๆ ราคาเด็ดๆงามๆมาให้ชมได้ดูกันอีกนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ